สวัสดีค่ะพี่ขา เรามาพบกับอีกหนึ่ง EP นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขาวันนี้มีพระดีๆเด็ดๆมาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันนะคะพี่ขามาค่ะพี่ขาเรามาดูกันที่องค์แรกนะคะพี่ขาอันนี้เป็น รูปหล่อพระเจ้าตากสินนะคะพี่ขาอันนี้เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะรูปหล่อพระเจ้าตากสินหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขาปลายทางขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขานะคะสภาพจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นี่คือใต้ฐานนะคะพี่ขานะคะ เป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นแผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาข้างหลังจะเขียนอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขาปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาแผ่นปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะส่วนอันนี้เป็นพระชัยค่ะพี่ขาพระชัยอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะเป็นพระชัยค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะเป็นเหมือนพระพุทธชินราชนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงแอดไลน์มาที่เบอร์โทร0840659180นะคะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทค่ะส่วนนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะพี่ขาพระกิ่งอันนี้ไม่ทราบที่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขากิ่งไม่ทราบที่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบอกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาใต้ฐานจะมีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่ขาใต้ฐานจะมีรอยจานอย่างนี้อันนี้ไม่ทราบว่าของหลวงพ่อที่ไหนนะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมได้ ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเดิมสภาพเริ่มอย่างนี้นะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ ส่วนนี้เป็นนางกวักค่ะพี่ขาเป็นนางกวักหลวงปู่อิมวัดหัวเขานะคะพี่ขาหลวงพ่ออิมวัดหัวเขาค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ขาพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่ออะไรวะ หลวงพ่อพรหมหลวงพ่อเดิมมันเนี่ยหลวงพ่อพรหมปะ เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางหนูขอบอกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ตัวนี้เป็นเหรียญจอบเล็กค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะพี่ขาอันนี้หนูก็ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาเหรียญจอบเล็กอันนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขานะคะเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเหรียญไม่ทราบที่อันนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขาเหรียญไม่ทราบที่อันนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50บาทค่ะเป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขา600บาทค่ะอุ้ยโทษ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  ส่วนนี้เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์ค่ะพี่ขาเอ้พระเนื้อเมฆพัดสิทธิ์หรือพัดเนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขาเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ขาด้านหลังจะมีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกลวยเป็นเนื้อกระไหลทองอันนี้ขอไว้ที่700บาทนะคะพี่ขา700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาพี่ขาถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงแคปรูปมาได้นะคะพี่ขาแล้ว add ไลน์มาที่เบอร์โทร0840659180นะคะพี่ขานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้เป็น เหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเหรียญไม่ทราบที่ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขาเขาเขียนว่าเกาะพะงันนะคะพี่เขียนว่าเกาะพะงันค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาพิมพ์พุงป่องค่ะหลวงปู่สุขค่ะพี่ขาพระปิดตาพิมพ์พุงป่องหลวงปู่สุขสภาพเริ่มกรอบเก่าอย่างนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระชัยวัดสี่มุมเมืองนะคะพี่ขาเป็นพระชัยวัดสี่มุมเมืองค่ะในใต้ฐานจะมียันอย่างนี้เลยค่ะพี่ขายัน3ดอกค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่ขาเป็นท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันค่ะพี่ขาอันนี้หนูก็ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตา ยันยุ่งไหมคะหรือว่าปิดตาแร่บางไผ่นะคะอันนี้พระปิดตาแร่บางไผ่พิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่พิมพ์ใหญ่อันนี้ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่พิมพ์ใหญ่ค่ะส่วนอันนี้เป็นนางพญาค่ะพี่ขานางพญาอันนี้ขอไว้ที่500บาทนะคะพี่ขาเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่นางพญาอันนี้เป็นเนื้อโลหะหนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะคะพี่ขาด้านหลังจะมียันอย่างนี้ค่ะพี่ขาหลวงพ่อเพชรพิจิตรอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น พระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่ด้านหลังจะเป็นลูกระนาดเป็นคลื่นๆอย่างนี้ค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเหรียญไม่ทราบที่สภาพเลื่อมมาอย่างนี้อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะสภาพเริ่มเก่าอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาเป็นเหรียญไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางหนูขอบอกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ ส่วนอันนี้เป็น หลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อทองสุขอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะมีอุดกิ่งไว้นะคะพี่เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะอันนี้เป็นห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาเป็นเหรียญโบราณห่วงเชื่อมไม่ทราบที่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขาหนูขอไว้600 บาทค่ะพี่ขาวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช2500ค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายค่ะส่วนนี้เป็นพระหน้าปกค่ะพี่ขาเป็นพระปกโพค่ะพี่ขานะคะเป็นพระปกโพอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาข้างหลังจะเป็นพระแม่ธรณีนะคะพี่ข้างหลังจะเป็นพระแม่ธรณีอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาพระปกโพอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางหนูขอบอกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะพี่ขาหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนืออันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือค่ะส่วนอันนี้เป็นเขาเรียกว่าลูกอะไรนะลูกวัวอะไรนะ เนี่ยมันมีกิ่งอะพี่ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเขาบอกหนูแล้วแต่หนูจำไม่ได้ เรียกยากเกินค่ะพี่ เนี่ยค่ะอันนี้หนูเปิดไว้ที่700 บาทค่ะพี่ อันนี้หนูเปิดไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไง add ไลน์มาที่เบอร์โทร0840659180นะคะพี่ขาถ้าเกิด add แล้วไม่ขึ้นก็ให้โทรมาได้ค่ะพี่ขาโทรมาสอบถามกันได้นะคะพี่ขานะคะ อันนี้ของไม่หนูไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนค่ะพี่อันนี้หนูเปิดไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมีดสาลิกาค่ะพี่ขาแต่ไม่ใช่งานะคะพี่ทำมาจากกระดูกค่ะพี่ขาทำมาจากกระดูกค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่900 บาทนะคะพี่มีดด้ามนี้หนูขอไว้ที่900 บาทไม่ใช่งานะคะพี่บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่งาเป็นกระดูกค่ะ900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทอันนี้คือสภาพด้านในนะคะพี่อันนี้คือสภาพด้านในค่ะพี่ขา900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาโอน900ปลายทาง950ค่ะพี่สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเด็บด้ามปากกาพกพาได้สะดวกสบายจะเข้าป่าจะเข้าง่างก็ได้ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเป็นมีดด้ามไม้หลวงพ่อเดิมขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น มีดหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทค่ะพี่ขามีดหลวงพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทตรงปลายด้ามจะฝังตะกรุด3 ดอกค่ะพี่ตรงปลายด้ามจะฝังตะกรุด3 ดอกนะคะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาได้ค่ะพี่ขาแคปรูปมาได้ถามได้ค่ะพี่ขาเดี๋ยวหนู add ไลน์ไปค่ะแล้วถ่ายรูปให้ดูเพิ่มเติมนะคะพี่ขาอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาเปิดไว้ 1,500 บาทอันนี้คือสภาพด้านในนะคะพี่ขาอันนี้คือสภาพด้านในมีดของหลวงพ่อกลวยค่ะเนี่ยค่ะพี่ดูความเก่าดูความคมชัดของภาษาค่ะพี่ดูยันค่ะพี่โอ้อักขระนี่ชัดเจนมากเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะขอไว้ที่ 1,500 บาท 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะเป็นมีดหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะตะกรุดเส้นนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขานี่คือสภาพด้านหลังนะคะพี่เนี่ยค่ะเส้นนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็น ตะกรุดค่ะพี่ขาอันนี้เป็นตะกรุดของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อกลวยอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาภาพไม่ชัดยังไงเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ดูในข้อความนะคะพี่ขาถ้าลูกค้าคนไหนสนใจค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะตะกรุดดอกนี้เป็นของหลวงพ่อกลวยขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นสายคาดเอวค่ะพี่ขาอันนี้เป็นสายคาดเอวของหลวงปู่สุขนะคะพี่ขา สายคาดเอวของหลวงปู่สุขอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทพอค่ะ EP นี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขาเป็นสายคาดเอวของหลวงปู่สุขนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อและโทรมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะ พี่ขาเป็นสายคาดเอวของหลวงปู่สุข EP นี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาท 1,000 บาทปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นผ้ายันค่ะพี่อันนี้เป็นผ้ายันของหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อเหมือนเสื้อเกาะเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะหนูกางให้ดูค่ะเนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขานะคะจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเสื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะอันนี้เสื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ พี่ขานะคะ นี่ค่ะพี่ นะคะ เสื้อจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขา นะคะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทพอค่ะ เสื้ออันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อกวยค่ะ พี่ขา 1,000 บาทค่ะ พี่ขา 1,000 บาทกันเลยค่ะ พี่ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะเดี๋ยวดูให้ดูด้านหลังค่ะ อันนี้ด้านหน้าด้านหลังไม่รู้ ส่วนอันนี้อีกด้านอุ้ยส่วนอันนี้อีกด้านนึงค่ะ พี่ อีกด้านนึงก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่ขา อีกด้านนึงก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันค่ะมีภาพหลวงพ่อกวยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้คือสภาพนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้คือสภาพเสื้อนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่ขา เสื้อหลวงพ่อกวยอันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ขา 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นภาพถ่ายพ่อกวยค่ะ อันนี้เป็นภาพถ่ายพ่อกวยนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ขาด้านบนจะไม่มีพระนะคะ พี่ด้านบนจะไม่มีรูปพระนะคะ พี่ขาได้มาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาพี่ดูความกรอบพี่ดูข้าวความกรอบค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาท700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ขาปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ พี่ขานะคะอันนี้คือสภาพด้านหลังนะคะ พี่อันนี้คือสภาพด้านหลังค่ะ พี่ขานะคะ ดูไม้เก่าอ่ะพี่มันดอกออกเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยค่ะเนี่ย พี่ดูความเก่าค่ะเนี่ย นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ขาภาพถ่ายหลวงพ่อกวยไม่มีพระด้านบนนะคะ พี่ไม่มีพระด้านบนนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทเลยค่ะค่ะพี่ขา พี่ๆคนไหนอ๋อลืมเหรียญนี่อีกอันนึงนี่หว่าแป๊บนึงค่ะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พี่ขา นะคะ นะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ขาพูดผิดค่ะขอโทษด้วยนะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาที่เบอร์โทร0840659180นะคะพี่ขาเดี๋ยวหนูจะส่งภาพให้ดูนะคะพี่ขานะคะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ขาแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ เฟซการะเกตุพุทธคุณนะคะพี่ขามีพระดีๆเด็ดๆให้พี่ได้ชมได้เช่าบูชากันนะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ